ใบหงิกนะคะลูกค้าเพลี้ยไฟไรแดงแมลงหวี่ขาวนะคะแมลงปากดูดตัวร้ายเลย ของเข้าพร้อมส่งเรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้าเป็นคู่ขายดีเลยค่ะ เป็นชุดสองไร่ค่ะลูกค้า จบทุกแมลงปากดูดเลยค่ะ ฉีดได้ทุกพืชเลยนะคะซองแรกก่อนเลยนะคะ ลูกค้าเจซีต้าจากหวีทองค่ะอะซีทามิพริดลูกค้าเป็นกลุ่ม ซี เอ ค่ะ ตัวเก่งเรื่องเพลี้ยเลย แมลงหวี่ขาวเนี่ยก็เก่งค่ะ ตัวร้ายเลยค่ะลูกค้าพาหะของไวรัสใบด่างค่ะ ใช้ได้นะ ป้องกันและกำจัดเพลี้ยแมลงหวี่ขาวลูกค้าตรงจุดเลยค่ะ แล้วบวกคู่กับซองนี้ลูกค้าไพริดาเบนค่ะ ตัวเก่งเรื่องไรค่ะลูกค้าขาทั้งไรขาวไรแดง ได้ทุกไรค่ะลูกค้าป้องกันและกำจัดเหมือนกันค่ะ ทั้งสองซองนี้นะคะ ลูกค้าขาออกที่แบบดูดซึมค่ะ ทั้งกินตายแล้วก็ถูกตัวตายเลยค่ะ จบทุกแมลงปากดูดลูกค้า ทั้งเพลี้ยไรแล้วก็แมลงหวี่ขาวค่ะได้หมดเลยนะคะ ยาเย็นนะคะลูกค้าค่ะฉีดผ่าดอกได้ค่ะ ฉีดได้หมดเลยค่ะ ทุกพืชแล้วก็ทุกช่วงค่ะสองร้อยกรัมค่ะลูกค้าต่อน้ำร้อยลิตรค่ะ ประมาณสองไร่นะคะนะปักตะกร้าไว้ให้นะคะ ลูกค้ากดมาได้เลยค่ะ